สบายดีป้าลุง
เนาะนะน้ำเรียกมึงดู
ถูจ้าป้าลุงลูก ได้กินขนมลายแท้เฮ้ย
ดูจ้ะ ชื่อชื่อชื่อ
ปัญญาก็จะสิบ่แกะ กินที่บ่ขนมเอลเซ่นะ อ่ะว่าซั่น มีแต่อื้อบ่มีฮื้อ
คือจะเคือบ้านพญาอ่อยมิตรเออเบิดบอกยาย
อืม อืม
บอกคือจะเคือพญาอ่อย
ได้เบิด ล่ะทุกอย่าง ทางนี้ก็ล่างล่างเฮ็ดล่างสักสองน้ำ ล่างเฮ็ดไปแกงมื้อแลง
มาขี้โจ๊ดขี้จอยมาขี้หอยเห็ดผึ่งดอกไหน
อะไรหามาได้กับปลาลุงเอ้ย พอได้กิน
เฮ็ดเฮ็ดของเฮ็ดปวกดิ ก็ไม่ทำบอลไง
นี่นี่ตกตารางแล้วนั่นแหละแล้วมัวแต่ว่า
เขาเรียก
ยังหามาได้ยากอยู่นั่นนะจ้า
เห็นกันเหนื่อย
ยังก็เหนื่อยว่าซั่น
เมื่อย
ไงอลีบอ
เมื่อยอะไร
บ่ได้เล่นบ่
มันมาสไลด์
<laughs> มาสไลด์บ่ล่ะจ้า
เอาเขามันมันสิตีอันเนาะ
น้องเนยอย่าชวนป้าเฮ็ดอยู่เมื่อยยังเหนื่อย
ชิเตะเอออะไรอย่างนั้นนะ
ไม่
ไม่ได้ว่าพอติ
มอมาแล้วนุ่ยนุ่ยชวนไปหาเฮ็ดอีกห่วยมออยากง่าย
หมอแบบอ่ะอันนี้
เหนื่อยก็เป็นได้เถอะ
เหนื่อยถ้าบอกว่าเหนื่อยเหนื่อย แต่ว่าเหนื่อยนะเขาไม่ได้เอ่ยว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เฮ็ดไข่ก็ได้สองดอกเฮ็ดไข่ก็ได้
เมื่อย สามเลยดูวะ
สองบ่สองสาม
จะต้องไหวจะต้องไหว
เฮ็ดกอก็ได้สองดอก
นี่ลำเก่าไหมนะไม่นี่
อืม
ไปทางอันหวยไปทางโคกอะไรรอเลย
ฮะ
หวยก็ลงโคกก็ไป
บ่ข่อยลงหวยแล้วข่อยก็โค้งมาโน่นหน้าพ่อใหญ่หนูนี้ ผู้พุ่นน่ะบ่ได้ไป
วางสุภาพไปหมื่น
มีทั้งโลกกำลังออกแต่
วางสุภาพไปอยู่
ได้ในโน่นหน้าพ่อใหญ่หนูน่ะสามไข่
ถ้าตัดไข่
ยังเห็นอยู่น้อยๆสำเร็จมือนี่แหละเขาเคลียร์ปกไว้อีก
แต่งแถวโคกมันก็เริ่มสิออกเพราะว่าเห็นไข่
สบาย
ได้มือไปบอก
ไปใส่
อาทิตย์
เดี๋ยวเรามาแต่ใส่บาตรพู้นแหล้ว
เราสิไปใส่บาตร มือกาบมือกาบเลย ก็ยังงัวอยู่
แม่อยู่พี่แม่อยู่พี่
เลี้ยงคือเก่าหั้นแหล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นบ่ได้เลี้ยง
พี่แม่นั่งอยู่พี่
ลำน้ำ
อืมไปเลี้ยงมื้ออื่น
ลำน้ำไหใหญ่
เออแม่นำ เขาถามเหรออันนั้นว่า
แม่ แม่
ให้เขาขึ้นมาเดินตอบว่าบ่เออ
หลังดีๆเด้อเลยเด้อมันเป็นวันคาน
เขาบ่ขึ้นเขาว่าเขาบ่ขึ้นเขาว่าหั่นนะ
อืม
แม่บ่
คือมันก็อยู่นี่แหละ
แม่นแม่ แม่ขนาดเฮ็ดบอลลอนนะทราบว่ามันเป็นวันคาน
บ่ขึ้นแล้วก็อยู่ไผอยู่มันนี่แหละคันบ่ขึ้นก็ได้
สาหัสอุ้ย
ต่างคนต่างอยู่แหละเขาบ่ขึ้นบ่
โอ้ยจ้า ไม่ใช่ไหมน่ะ
โอ้ยจะออกไปเลยนะแม่นะโอ้ย
ทำมาลูกเขาเป็นหลักเลยตัวนั้น
ลงมารถแม่เอ้ย
อำเอ้ย
ก็มาสิได้อยู่
เมื่อละบ่เฮ็ด
ไป
เรื่องนี้เป็นปกติ
ยัง
เด้อมามา
เฮ็ดอะไรก็มีได้เบิ่ง
ดื้อโอ้ย
โอ้ยเฒ่าเอ้ยเฒ่าพ่อโหลนเอ้ย
เลยเฮ็ด ไอ้ปกตามันบ่เห็น
ดอกน้อยๆฮะตี้ใหญ่ๆนะ
มานั่งลงนี่นั่งลงน้ำข่อยนี่
เออ
เออ
ขูดเอาหน่อย
โอ้มันให้เฮาถือมันสิไปหาเห็ดของเขาโอ้ยตี้
มันจะไปหาหยองเขาไปท่าน
เอากันเลยเว้ากับดอกน้อยนึงมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
อย่าดื้อเด้อ
โทรเว้าพอดีหลีดบ่กล้าเว้า
หมดแดงสีครบนะ
โทรว่าเอาผู้ใหญ่มาเว้ากันอยู่เพื่อนผู้หญิงทีแรกเลย จะให้ผู้หญิงลงไปมันก็
หมดแดงสีครบ ไม่
ในสายลูกในสายไพ่หายไพ่หายบอกแม่ดูไพ่หาย
แล้วนะเขาบ่คืนเขา
หมดแดงสีครบ
ดอกว่าเขาบ่ขึ้นบ่ เออบ่ขึ้นแล้วก็บ่ขึ้นเฮ้ย
คือแล้วก็อยู่ไปอยู่มัน
เขาว่าบ่ขึ้นแล้วก็บ่ขึ้น
เอานี่
เขาก็บ่ลงแล้วเฮ้ยพี่หยอยแล้วบ่ลง
ดูดิ
โอ้บริมีดลูกป้าป้า บ่ต้องซอยพอก็ได้ได้พอเฮ็ดเองก็ได้ลูก โอ้ซอยโอ้
ใครโทรมา เขาเสร็จมาบ่เขาบอกบ่
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด มาพอเฮ็ดผู้เดียวโอ้ยเหี่ยวแล้ว
เสร็จมาบอกซื่อๆ มันว่าเขาบ่ขึ้นเขาบ่ขึ้นไปน่ะ
อืม
บ่ขึ้นมันก็บ่แล้วคือเก่าแล้ว
ก็สิอยากดำหน้าแน่ๆนี่แหละไปกัน
บ่ขึ้นก็ดำนาแล้วจึงว่ากัน
อืม
เขาดำนาแล้ว
ดำหน้าแล้วจังนัดมือกันไหมเท่านั้นแหละเนาะ
อืม
ก็เดียวตามไปก็
อืม
นั่นนั่นแหละมาก
เออ พี่หยอยเราบ่ลงเด้อให้เราลงไปน่ะ
ลงไปเห็น
ลงไปเห็นหยังก็ขึ้น
ของเขาจะได้เจลิตนั้นลงไปอยู่
ก็ให้น้องหวีนั่นลงไปอยู่เนาะ
เอาไปข้างหลังแล้วยังบุ้งเอา
มึงเห็นลูกโอ้ยลูกเอ้ยเบอร์เทียมพอบ่เรือยังในคะแนนนี่เบอร์
มาครับนะ
กินนมผมปะ
โอ้ยมันจะแตกเอาเนี่ย
ไอ้จ้าเนี่ยหัว
กินไหนวะ
แล้วไปหน่อย
ที่อื่นน่ะ
เอาเอาน้ำไปหน่อยเทน้ำตัวนี้ออกแล้วก็เช่าน้ำตัวใหม่ใส่
ที่อื่นน่ะไม่เห็นน่ะ
เอาเลย ห้ามปากห้ามตีอันนั้นซะ ห้ามบ่น
โอ้อยู่หน้าคน
อ่ะห้ามพูด นี่เลยเชื่อใส่หม้อไว้นี่
เขาของงอกอ้องงอ่ะ
เออไปแล้วเขาก็ล่างออกอีกกระชากเตือนแล้วจะพาเทก็ได้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนกระซ้ำใหญ่
เขาคือ
หาของค่ะ
มามาไว้มีดนะมา โอ้
มาขอ
เฮ็ดปกเด็ก
หลังเฮ็ดแหละเธอไปตากเครื่องมาอีกตอนนี้มันบ่แห้ง
อ้าวก็คือลงไว้
เขาต้องคุด
มันปั่นจักนาทีเหรอ
หา
หางบ้างมา มันไม่แบบ เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่ผมจะ
อืมล้างใส่หม้ออีก
ไอ้น่ะ
หืมไปใส่กระดูกอยู่นี่
ล่างเฮ็ด ล่างเฮ็ดบัวรอแต่ถ้ามันสิเป็น
บ่ได้ใส่กระดูกดิ
คอนพัด
กระดูกเบิดแล้วสำนี้
ไม่สน
แม่
ดูสิ
แม่น่ะ
หยัง
ถ้าว่าคันล่างเฮ็ดบัวรอมันสิเป็นวันพฤหัส คานค่ะพฤหัสแต่ว่ามันเป็นคาน
มันก็หาเถอะ
อืม
เหนื่อยโมแมนว่าโมแมนอยู่เหนื่อยนะ อันนี้มึงโมแมนวันพฤหัสแล้วมันจังคาน
โอ้ยข้างล่างเฮ็ดบ่หลอดแม่ก็ฮักขี้ดินโอ้ย ความไม้นะก็ได้
จากอีช่างนะขี่ดินนะเจ้าเป็นวันฮัท เป็นวันวาด
แล้วบอกประสบประสานกัน หักเมื่อยก็บ่เข้าใจ
เขาเขาก็ว่าโทรมาว่าสนั่นบ่ดิ
เขาหาบ่ได้โทษนะ
อยู่มันคนลาว
เดี๋ยวโท
เขาแชท
วันนี้
มันอัดเสียงมา
เขาเสียงมาเฉย
บอกว่าเขาบ่คืนเขาบอก แล้วลูกนั้นคือตื่นค่ะลูกของเขาลุยน้ำลุยมามาสิ คือหัวแขวนแดงไข่เนาะ แต่คน จนไปรับไปนอนล่างอีกอีกตั้งนึง เอาเอา
โอ้ลูกเอ้ยใจซอยพอก็พอเห็ดเองก็ได้นะลูก
ว้าวปอนุ่งน่าฮักจัง
ๆอันนี้
มันเอาขึ้นมาไอ้พอจุดหยาจกสาเนาะจกเอาไว้
ไทยวันคัน วันคัน
มันก็แรงไง
แม่นว่าละ
แล้วบอกให้ใส่หมอ
ล้างใส่หมอไว้ล้างอีกน้ำนึงแล้วก็ใส่หมอไว้
ได้อีกหน่อยหนึ่ง
เอออย่าปาดพอที่ลูกโว้ยเอาได้มีดเอาปาดเก็บไปในนี้
ให้แม่ไปไปอยู่กับยาปะอยู่กับยา
พี่น้ำจะเบิ่งน้องในมือนอกน่ะมันเป็นมันเป็นห้อยบาทอิหยังจะบ่ฮู้หลาย
ห้อยบาทยังแล้วห้อยบาทหยาได้ฮะมีหยังดึงดึง
ดูว่านี่
เออว่านนี่นะดึงเอาดึงเอาน่ะ
ๆเบิ่งไม่อยู่ในมือนอก
มานี่มานี่มามาแม่สิตรวจเบิ่งให้นี่มา เอ้ย กินอยู่บ่กับเปียก
ม่วนขับเปียกนะ อยู่แต่บ่บ่บ่เสีย เขากินเอาน่ะ ถ้าหมกกินจะก็บ่กิน
มาลูกมา
แต่เพ้อบ่คือมาก
เอามาเท่านั้นถ้าก็มักบุษงแต่บ่มักคะแนน
เออไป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  ไปหยามาหยาไปหาหยาไปไปไป
เอาลงเบิดทงเอาเนาะเสียงนี่เนาะ
เออ ห้องห้องแล้วห้องแล้ว ไปปิดหัวแล้ว ห้องยาลูกห้องยา
อู้ยเพิ่ง
ไม่ใช่แม่เบิ่งมือลูกหยาบาดนะลูก ไม่ใช่แม่เบิ่งแบมือแบมือแบมือมาดูมือข้างนี่นะ ข้างนี้ดิ อืมนี่ไปห้อยหยาบาดได้นี่นะ อันนั้นแล้ว แต่ของยัง
มันดี
อ่อนๆอยู่
หูดเอาหูดเอาโอ้
บุเพื่อนจะขอรับตอนไหนบุเหรอ
เพื่อนจะหารับ
เมื่อคืนนี่เขามาเนยแต่ละเงี้ย ในข้างข้างอยู่นะ
มานั่งเขา
ห้าน่ะนอนนะ ตีสี่นะฮะลุกมาอีกวันนี้
รู้เห็นยัง
ลุกมาวันลืมสากแบตโทรศัพท์ไว้
แล้วก็มันไปหยาดแนวสาคม คมกูสาสองมือยังบ่เต็ม
พ่อเนี่ย
นะ
เออ
ตามึงนอนเนาะนอนน่ะอาจจะมึง
ไอ้เบิ่งดูฮามไอ้เบิ่งแน่
อีนี่ก็ไม่เท่า
ตานอนมึงนะอาจจะมึง
ใช้ขังเรียบ
วิทย์จ่ายวิทย์ครัวเลยตอนนั้นตอนตีสี่นะลุกขึ้นมานะเขาเห็นไม่เท่าเอาไปอย่างแล้วตาเมื่ออยากขึ้นไม่เท่านะ
มันพูดมา ไม่ทำรับตามื่นบ่อยากขึ้น
อืม เขาเห็นนะ แล้วไปเหี่ยว
ยังถึงมือเสือ
เอาอย่างนี้ให้ไม่ยามยุบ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 
โอ้ยมีดมีดมีดเอาไว้เลยมีดนะน้องสิเจ๊ได้ฮะ
เอามีดมีดเอาไว้มีดเนี่ย ไม่ได้แน่เลยค่ะ
ไม่ยามไม่ยาม
ให้ยาบังดูให้ยาบังดูให้
ยามมึงยุบดิยามมีพลังเลยยามเบิ่งยามมา แรงแรงเนี่ย
อย่าอย่าไม่พลัง
ยามมีพลังนี่
แต่ยังถือมือเขา
เบิ่งมีแต่ยา
ดึงหญ้าบาดมือ
โอ้ยพอดีเห็นดื้อ
อย่าดื้อ
อืม
ปาดเถอะ อย่านะจูบนะ
เออ
นะ
ดึงหูดดึงหูด
พอดื้อ
เพิ่นขี้ดื้อเด้อเพิ่นขี้ดื้อเด้อนี่เด้อ
คนขี้ดื้อเบิ่งเบิ่งคนขี้ดื้อจับมันเบิ่ง
นอนคือนอนดิ
เออนั่นพักผ่อนพักผ่อน มืออื่นมือฮื้อมือได้พักแต่มืออื่นกับมือ
ห่วยจะมาทุบมันเร็ว
มือฮื้อลุยต่อ
อ่ะมืออื่น
อะไร
อื่นมืออื่นมือวันเนี่ย
มันชิ้นมืออื่น พักผ่อน
มือ มือ
พอกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดี
พี่ดอนซินกับชิโรกะ